พิธีแสดงความยินดีและมอบรางวัลให้กับยูเซน บิว ภูริพล บุญสอน นักกีฬาเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมส์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ลานกิจกรรมเวทีเซนต์หลุยส์อารีนา โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ ซอย 15 หมู่บ้านทิพวรรณ 1 ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดพิธีแสดงความยินดีและมอบรางวัลให้กับนักกีฬาและโค้ชผู้ฝึกสอน จากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมส์ โดยมีนายวินัยยงเขตการ ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยภราดา ดร.พิสูจน์ วาปีโส ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ นายพีรวัฒน์มงคลศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการ นายวิโรจน์ สิริธนาศาสตร์ นายกสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ นายนิรุตเกียวสิริกุล นายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญสมุทรปราการ ภราดา ดร.สิริชัย ฟอซิก้า กรรมการบริหารโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ พร้อมด้วยนักกีฬาวิ่ง 100 เมตร และ 200 เมตรชาย น้องบิว ภูริพล บุญสอน นักเรียนระดับชั้นม 5/4 โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ โค้ชออสวัฒนาสุวรรณรักษา ผู้ฝึกสอน โค้ชจรนฤดลอัศวะเรืองศรี ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน โค้ชเอส ธนกิจศรีวัฒนา ผู้ฝึกสอนคนแรก ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการร่วมแสดงความยินดี น้องบิว ภูริพล บุญสอน ผู้สร้างปรากฏการณ์สนั่นวงการลมกรดไทย หลังสร้างสถิติใหม่วิ่ง 100 เมตรในเวลา 10 นาที 19 วินาที และวิ่ง 200 เมตรในเวลา 20 นาที 58 วินาที ทำลายสถิติของเหรียญชัยศรีหวงศ์นักวิ่งทีมชาติไทยที่เคยทำไว้ในอดีตเมื่อ 24 ปีที่ผ่านมานะคะ และยังไม่เคยมีนักวิ่งคนไหนทุบสถิตินี้ได้ โดยในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมส์ น้องบิว ภูริพล บุญสอน ด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นนะคะ เกิดวันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2549 ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นระดับม 5/4 โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ ฉายาที่เพื่อนๆเรียกคือยูเซนบิว ซึ่งมาจากยูเซนโบล มนุษย์วิ่งเร็วที่สุดในโลกของประเทศจาเมกา เพราะเจ้าตัวรักการวิ่งมาตั้งแต่เข้าสู่ระดับชั้นประถม ซึ่งถือว่าโชคดีมากนะคะ เพราะที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ มีผู้ฝึกสอนชั้นดีอย่างโค้ชออส วัฒนาสุวรรณรักษา โค้ชจอนนักวิ่งรุ่นพี่ นฤดลอัศวะเรืองศรี ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน และโค้ชเอส ธนกิจศรีวัฒนา ผู้นำเข้าสู่วงการ นอกจากนี้นะคะภราดา ดรพิสูจน์ วาปีโส ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ ยังได้มอบทุนการศึกษาประจำปี 2565 มูลค่า 42,075 บาทให้กับน้องบิว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆและรุ่นน้องให้เอาไปเป็นแบบอย่างต่อไปค่ะ